สวัสดีสมาชิกและ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้รถที่ต้องบอกว่าในช่องของเราเนี่ย คันนี้มาต้องปังสุดๆ กับโปรรถแรงแห่งปี Nissan Sylphy หนึ่งจุดแปด วี ปี สองพันสิบสาม ครับ ใครตามหารถ C segment สวยๆ มือเดียวป้ายแดง ขับดีมากๆ ราคาคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเพื่อนๆ ซื้อสดไม่บวกแวตเลยนะครับ จอง สามพัน บาท นัดหมายคันนี้เป็นคิวแรกขับกลับบ้านครับ รถสวยดูคลิปเต็มๆกันเลย ส่วนใครจัดไฟแนนซ์ผ่อน สี่พัน กว่าบาทเพื่อนๆ ประมาณ สี่ ปลายๆนะ สวยๆ ถูกแบบนี้ต้องบอกว่าคุณภาพสุดๆ รถงามจริงๆเพื่อนๆ ภายนอกเนี่ยสีบรอนซ์เงิน สวยๆ แม็กเดิมๆ ยางยังขับได้ยาวๆนะเพื่อนๆ สเกิร์ตชุดแต่งรอบคันจากโรงงาน เพื่อนๆมาดูภายในครับ จะตัดสินใจจองเลยนะครับในตอนนี้สวยลงตัวสุดๆครับ ลายไม้เบาะต่างๆ เกียร์ชุดเกียร์ คอนโซล นะครับ กล้อง Navigator กล้องมองหลัง มีให้ครบๆเลย รถสวยจริงเพื่อนๆ ในตลาดเนี่ยเขาขายกันอยู่สองปลายนะเพื่อนๆ หรือสองกลาง ถ้าพอมีแต่สภาพนางฟ้ามือเดียวไมล์แสนสามเนี่ยไม่มีแล้วเพื่อนๆ ผมแนะนำจองอย่างเดียวครับ ถึงจะทันคันนี้ ไม่งั้นไม่ทันแน่นอนครับ ส่วนใครพร้อมวันนี้นัดหมายดูรถที่รามอินทราครับ เป็นศูนย์รวมรถยนต์มือสองที่มียอดขายเดือนละกว่าร้อยคันครับ การันตีการส่งมอบครับ แน่นอนไม่ต้องห่วงในเรื่องนี้ ส่วนใครทันตัดสินใจหารถ C segment คันนี้ประหยัดน้ำมันด้วย เครื่องแรงด้วย หนึ่งจุดแปด นะฮะ และออปชั่นภายในเนี่ย ถ้าใครมานั่ง Nissan Sylphy เนี่ยรับรองนะต้องบอกว่าว้าวสุดๆครับ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะเพื่อนๆนะ สวยๆเลย รีบมานะครับผมเพื่อนๆรีบมาเลย คันนี้ผมทำคลิปมาลดกว่าพันคันเนี่ย คันนี้เป็นหนึ่งคันที่ผมต้องบอกว่าตลาดรุนแรงแน่นอน ต้องรีบเป็นโปรลดส่งท้ายปีนะฮะ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ซื้อสดก็ดีจัดไฟแนนซ์ก็ได้ ใครพร้อมจอง สามพัน บาทจองผ่านร้านปลอดภัย ได้รับรถแน่นอนนะครับ ใครสนใจคันนี้รีบด่วน ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ อย่ารอช้าครับ